กันนเดอใช่ไหมเหมือนกันต่อไปน้องเจน่าเจน่ามาลูกเขาไม่ยอมรับนน้องพาวเตรียมตัวนะคะน้องพาวอยากได้จักรยานไหมลูกพราวสาวไม่อยากได้ไปนนอยากได้พัดลมไหมลูกเอาพัดลมหันหน้าไปข้างหน้าลูกมาล้วงเออคนละคนเออเบอร์สิบสามที่บ้านมีห้องขนาดใหญ่วางพอนะลูกถ่ายไหมถ่ายไหมไม่ถ่าย เขาบอกว่าอยากได้จักรยานรู้่ังเนี่ยได้อะไรได้อะไรลูกคารมคารมคาคุณแม่อยู่ไหมคุณแม่บอกอมองมาไปเถอะฉันถ่ายรูปก่อนโชคดีปีใหม่โชคดีมนเปียด้วยเอาลูกจังพ่อละมาทานมันลูกอ้ามออ tek aten rappinza.